หลงรู้พวกนึงอะ หลง ทิ้งทำไม่ได้สักทีติดกันหมดเลย ตัวเองปฏิบัติมาก็อ้างตัวเองไปนั่งสอนเขาตั้งสำนักว่าตัวเองปฏิบัติมาก็พาเขาไปปฏิบัติพาหลงก็คิดว่าตัวเองปฏิบัติแล้วสำเร็จมันทิ้งของเดิมไม่ได้สักอย่างเพราะมันหลงอยู่ไงอีกพวกนึงก็มโนไปฟังเขาจนรู้จนฟังมโนคิดตามเขาจนเป็นตัวเองเป็นพระอรหันต์ ก็พาก็ว่าตัวเองสำเร็จก็ไปสอนเขานั่งฟังตัวเองอีก ไปพาเขาฟังตัวเองไปนั่งสอนเขาไอ้นั่นก็ฟังจนเป็นพระอรหันต์เหมือนกันหมด อีกพวกนึงก็ปฏิบัติมา ก็คิดว่าตัวเองสำเร็จปฏิบัติมาจนโอ้ยเห็นจนว่างจนจิตว่างจิตอะไรเอ้า แล้วก็ไปสอนเขาให้ปฏิบัติอีก อีกบางคนก็ไปฝึกสติจนตัวเองมีสติขึ้นมาก็คิดว่าตัวเองมีสติตัวเองคิดว่าตัวเองสำเร็จ คิดว่าตัวเองรู้ตัว มันอยู่ในความรู้หมดเลยนะ
สะกดจิตกันต่อไป
แล้วก็ไปสอนเขาอีก ว่าตัวเองสำเร็จแล้วฝึกสติจนสำเร็จ จนเป็นออโต้อัตโนมัติแล้วก็อยู่แบบเนี้ย มันหลงอยู่ในมันทิ้งสัญญาไม่ได้สังขารไม่ได้เพราะมันหลงอยู่ในนั้นอยู่ไงมโนทั้งนั้นอ่ะ ผมนึกว่าผมก็สมเพศนะ คิดว่าตัวเองเป็นจบจริงๆเข้าใจจริงๆแล้วนะ อุปทานยังไม่ได้ดับเลย ไปศึกษาทำมาทั้งนั้นแล้วก็หลงรู้อยู่นั่นน่ะ เยอะไปศึกษาพุทธวจนะศึกษาคำสอนพระเจ้าพระไตรปิฎกคัดออกมาจำจนเต็มกระบาล จำจนสำเร็จอ่ะ จนสำเร็จจนเป็นพระอรหันต์จนคนเชื่อน่ะไปนั่งเล่าอ่ะ อีกพวกนึงก็ฝึกสติจนคนเชื่อน่ะไปนั่งสอนเขาจับเชือกจับดูลมหายใจจนมันอยู่กับสิ่งนั้นจนแม่งคนเป็นอุปทานหมู่กันอยู่ทั้งโลกอ่ะ พอเจออาจารย์วิ่งมาสวนเนี่ยหาว่านอกรีต นะ พอบอกปลดล็อก มันบอกว่าปลดล็อกกันได้เลยมันต้องปัจจตังเพราะมึงปัจจตังกันทั้งโลกแล้วนี่ฟังกันจนเป็นพระอรหันต์กันหมดแล้วเนี่ย ปฏิบัติธรรมกันจนเป็นพระอรหันต์เนี่ยจนปัจจตังอ่ะ <laughs> มันมีการกระทำทั้งหมดไงมีเจตนากันหมดอ่ะ มีต้องฟัง ต้องฟังจนเกิดความเข้าใจนู่น พอเกิดความเข้าใจถึงที่สุดถึงจะเป็นพระอรหันต์เอ้า มันยังมี ความเข้าใจถึงที่สุดอีก เห็นไหมมันยังไม่เห็นตัวเองพวกนี้มันยังไม่เกิด สัมมาทิฏฐิการเห็นถูก เกิดญาณอริยมรรคมีองค์8ขึ้นมา มรรคสามัคคีขึ้นมามันยังไม่เห็นตัวเองยังไม่เกิดการเห็นน่ะ ไอ้มโนวิญญาณมันเร็วอยู่แล้วใช่ไหมที่ผมบอกว่ามันไม่ได้มันเร็วกว่าแสงมันวาบเอาเลยนะ เนี่ยนึกไปดวงอาทิตย์ มันแป๊บเดียวเองนะมันรู้ดวงอาทิตย์เลยนะ เพราะว่ามันมีสัญญาในนั้นใช่ไหม ตรงไหนมันมีไม่มีในสัญญามันนึกไม่ได้นะมันวาบไม่ได้ในมโนเนี่ย
ไปไหนไม่ได้
มันถึงรู้กันเยอะไง ไอ้สัญญาเนี่ยก็แม่งไม่รู้อยู่ตรงไหนหรอกแต่เวลามันโน้มนึกขึ้นมามันมาเต็มขบวนเลย เรื่องราวต่างๆทั้งที่ มันไปเก็บไว้ตรงไหนก็ไม่มีใครรู้นะ
ใช่
มันเร็วนะไอ้สัญญาเนี่ย สัญญาสังขารเลยวิญญาณเลยอ่ะ ปุ๊บเดียวอ่ะเป็นเกิดเวทนาเลย มันแปลกมันเร็วมากเลย ที่เขาบอกว่าเร็วกว่าแสงเนี่ยแสงยังเดินทาง300,000 กิโลเมตร 350,000 กิโลเมตรมั้ง ต่อวินาทีนะ และไอ้วาร์ปเนี่ยมันเร็วกว่านั้นอีกขนาดเราใช้เวลาดวงอาทิตย์ความเร็วแสงยังใช้เวลาเป็นนาทีเลยนะ
อืม
หรือน่าจะเป็นนาทีอ่ะ
ตาม
แต่แสงเนี่ย มันเร็วไอ้วาร์ปเนี่ยมันเร็วอ่ะ มันไปดวงอาทิตย์เนี่ยแป๊บเดียวนึกปุ๊บมโนภาพมาเลยเห็นไหมมันเร็วขนาดไหนมันหลงเร็วขนาดไหนเข้าไปในนั้นน่ะมิตินั้นน่ะ ถึงบอกว่าเนี่ยพวกคุณน่ะโอ้ย อุปทานหมู่ทั้งนั้นแหละที่สอนกันน่ะ แต่ละคนน่ะคิดหาเคล็ดวิชาคิดหาจำคิดวิเคราะห์มาวิธีที่จะสอนปฏิบัติบางคนวิธีสอนจับมือจับไม้ ให้กำหนดจิตเอาเพลงมาให้ไปดูลมหายใจให้นั่งนิ่งๆเฉยๆให้นึกไว้ว่ามันไม่มีอะไรก็มี ให้ทำให้จิตว่างอย่างเงี้ย
ไม่ติดว่า
ชำเลืองดูความว่าง อย่าเจตนาทำนะนู่นโอ้ยถอนกันไปมั่วซั่วไปหมด ไอ้นั่นก็หาวิธีทำแล้วไม่เจตนาทำยังไงวะ ให้ชำเลืองโคแม่ลูกอ่อนแบบค่อยๆดูว่าจิตมันว่างอ่ะอย่ามีเจตนานั่นนู่นไอ้ที่มึงชำเลืองดูมันก็เป็นเจตนาอยู่แล้ว
ไม่มันสร้างจากสัญญาที่มันสอนมาแล้วแล้วมันก็
มันสร้างความรู้อยู่แล้ว ใช่
จำไว้แล้ว
แล้วอะไรไปรู้ว่าจิตว่างล่ะก็มโนทั้งนั้นมโนสัญญาแล้วก็เกิดในช่างสร้างความเชื่อไว้ ถูกไหมก็คิดว่าตรงนั้นน่ะมโนไปเองว่าตรงนั้นน่ะที่สุด อันนี้ก็ฟังจำมาโอ้ยมันคิดมันเป็นภาษาสมมุติฟังไปจนฟังแล้วฟังอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนมโนมันรู้จนมันเป็นพระอรหันต์น่ะจนมันคิดว่าที่นั้นน่ะ เข้าใจแบบนั้นแหละคือสำเร็จ แต่เวลา ไปใช้ชีวิตจริงๆเอ๊ะมันก็ยังสงสัยในความเป็นตัวตนอยู่ เหมือนพุทธเจ้านั่งเข้าฌานจนว่างหมดแล้ว ออกมาเอ้ามันก็ยังสงสัยอยู่
อืม
ความเป็นตัวตนมันยังมีอยู่นี่ไง มันดับตรงนี้ไม่ได้ไงเพราะอะไรไปที่ไปเข้าใจอ่ะก็ตัวตนนั่นแหละ จำคิดวิเคราะห์ไงรู้จำคิดวิเคราะห์รู้จำคิดรู้วิเคราะห์อยู่แค่นี้วนอยู่แค่นี้ แล้วใครรู้อ่ะ นี่ไง
ออกมาไม่ได้
พุทธเจ้าท่านสูญเสียความจำท่านสูญเสียความคิดท่านสูญเสียความรู้สึกในอารมณ์แต่ท่านมีหมดนะ อาจารย์วิทย์ก็เหมือนกัน ไม่จำอะไรไม่คิดอะไรไม่รู้อะไรแต่มีทั้งหมดทั้งจำก็ได้คิดก็ได้รู้ก็ได้ทั้งหมดเลย แต่ไม่ได้ทำอะไรนะ ใครต้องการเป็นเช่นเดียวกับอาจารย์เนี่ย ต้องฟังไปก่อนฟังจนมโนมันยอมรับหนุนมันถึงจะมาหาอาจารย์ได้ ถ้ามันยังไม่ยอมรับเนี่ยมันยังยึดความเชื่อยึดครูบาอาจารย์เดิมๆของมันเนี่ยไม่มีทางหรอก มึงจะด่าอาจารย์วิทย์เสียหายเชิญ
หรือไม่มา
<laughs> หาว่ากูหลงบ้างฮะ
ไม่มาได้ความรู้ไปสุดท้ายมันก็กลับมาได้
นี่ไงอาจารย์ใหญ่อีกอาจารย์หนึ่งอะ <laughs> ที่นี่เขาอยู่กันแบบ ปกติไม่มีต้องไปนั่งอยู่บนแท่นอะไรหรอก นะก็นั่งคุยกันแบบ สบายๆอย่างเงี้ยเนี่ย นะ เฮฮาปาร์ตี้จะตาย นั่นก็ คนทำอาหารเช้า เนี่ย ก็อยู่กันแบบเนี้ย นะฮะ ลูกศิษย์มาปลดล็อกเปิดดวงปัญญาพลิกออกไปแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตไปเจอบททดสอบถ้าบททดสอบยังไม่ผ่าน วัคซีนมันหมดกำลังก็ต้องมาเติมวัคซีนอีกต้องกลับมา เดี๋ยวก็กลับไปทดสอบอีกจนกว่าว่ามันจะผ่านบททดสอบนะฮะ นี่ต่างหาก เส้นทางของอ.อิสระ โอเค7 นาทีลง TikTok ด้วย